มาครับพี่น้องฟองไปสุภูสุคนมื้อนี้ผมได้ หอยทอด หอยทอดหอยทอด จะเลิกงานเนี้ยงานเนี้ยงาน มา เลยได้หอยทอดแวะซื้อหอยทอดมากิน หอยทอดนะครับวันนี้เรา น้ำจิ้ม เทลงไปเลย นี่นะครับ น่ากินไหม ทอด แล้วก็พอเขากินหอยทอดแล้วเขาจะ กินนี้ด้วย เฉาก๊วยนมสด ของคาวแล้วก็ของหวานนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน จากนั้นมานี่เมหาอะไรกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บอยู่ มาเลยครับเด้อ หอยทอด อืมว่าว่าคนขาวอยู่ อืม แซ่บครับ อืม นานๆกินที แซ่บอยู่เนาะ อืม ครับ แซ่บอยู่เนาะ หน่อยก็แล้วก็ตามด้วยของหวานนมสด เนาะนะ เฉาก๊วยนมสด น่ากินเลย โอ้โห หวานห่วยเลย เฉาก๊วยนมสดนะจ๊ะ อร่อยดี มีประโยชน์ แซ่บกันแล้วยกหนึ่ง น้ำนี่ เบิร์ละ นกเลยดอกจนเจ้า อร่อยครับ กินพอนอนหลับแบบพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หนุ่มกาฬสินธุ์ครับผู้ใดฉัน กดติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจผมผมนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับนอนหลับสวัสดีครับสวัสดีครับผม